ยืนใจลอยคอยใครคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกานะคะ วิดีโอนี้ถ่ายทำในรัฐเท็กซัสอเมริกาค่ะ
สวัสดีนะคะ Where are you going? ไปไหน
Work.
ไปทำงาน
Going to work.
ลุงมาร์คไปทำงานนะคะ
Yeah.
รอเพราะว่ารถลุงมาร์คเสีย ก็เลย <laughs> ต้องเพื่อนมารับที่ทำงานเดียวกันแล้วก็ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ ต้องมารอแต่เช้าเลยหน้าบ้านนี้แหละค่ะ ก็บริเวณหน้าบ้านนะคะ นี่ตอนเช้าเลย 7:30 ต้นไม้ที่ของที่เท็กซัสเนี่ยเขาจะอนุรักษ์มากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาให้ร่มรื่นมากร่มเย็นมากก็เป็นต้นไม้ใหญ่มากเลย ไม่ค่อยได้ตัดกันหรอกค่ะ เพราะว่าเขาจะเก็บเอาไว้เนาะอยู่แต่ละหน้าบ้านเขาก็ไม่มีรั้วนะสังเกตไหม <coughs> ขอโทษที ไม่ค่อยมีรั้วนะหน้าบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีรั้วอยู่หลังบ้าน ยืนใจลอยคอยใครคะ <laughs> ก็สังเกตเลยนะ ทุกบ้านเขาจะไม่มีรั้วเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณหน้าบ้านนะคะ ของที่ป้าอยู่ก็คือฟุกวิลเท็กซัสอเมริกานะคะเพื่อนๆสังเกตไหม แต่ก็จะมีบ้านหลังริมนู้นนะคะจะมีรั้ว เห็นปะนี่ตึงตึงนี่รั้ว แล้วส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นรั้วไม้ทั้งนั้นเลยนะ เช้าๆได้มาเดินออกกำลังกายนอกบ้านนะคะ ก็ได้ยินเสียงนกนะ นกเขากุ๊กกู้กุ๊กกู้กุ๊กกู้ก็คล้ายๆกับบ้านเรานี่แหละ What did you say about what did you call about bird เนี่ย you hear sound กุ๊กกู้กุ๊กกู้กุ๊กกู้
Dove.
ฮะ
Dove.
Dove Thailand call นกเขา
No cow.
อย่านกเขาไม่ใช่นกเรา นกเขาเออ <laughs> เออรอแท้เลยนะโหยืนรอ
Hmm. Enough.
ยืนใจลอยคอยใครก็ไม่รู้
Enough.
รอเพื่อนรอเพื่อนเนี่ยให้ดู วันนี้บรรยากาศ <coughs> บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมาก เขาบอกว่าวันนี้ก็จะได้จะมีเป็นพายุสุริยะที่ดูข่าวเนาะก็คือเกี่ยวกับแสงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ คล้ายๆกับแสงเหนือ ทุกคนเคยรู้จักแสงเหนือเนาะแต่ที่นี่เขาก็จะเรียกเป็นพายุสุริยะ ก็จะมีไม่มีผลอะไรมากมาย จะมีผลกระทบก็คือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย เห็นลุงมาร์กบอกเมื่อวานเนี้ยคอมพิวเตอร์ของเขาก็มีปัญหาจะเกิน2 วันเอง จะเกิด2วันแล้วก็คอมพิวเตอร์จะมีปัญหาแล้วก็ระบบพวกระบบคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆ GPS อะไรเงี้ย รอเมื่อยละวางละ <laughs> เช็คละเช็คละเช็คละ รอเพื่อนมารับค่ะ เพราะไปทำงานแล้วรถเสียพอดีป้าก็ต้องเอารถไปทำงานเหมือนกันเนี่ย coming นี่ coming <coughs> มาแล้ว เพื่อนมาแล้วนะคะ ลุงมาร์คเขาก็ ไปทำงานแต่เช้า7:30ค่ะ7:30รอเพื่อนมาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะลุงไปแล้ว ลุงไปทำงานแล้ว แล้วเช้าบรรยากาศยามเช้าอากาศดีมากๆก็พอดีเพื่อนลุงเขาอยู่ที่ทำงานเดียวกันไงเขาก็เลยต้อง ก็มารับไป อยู่บ้านใกล้ๆไปละ ยามเช้าที่เท็กซัสอเมริกาค่ะนำบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ได้ยินเสียงนกด้วย โอเคนะคะ โอเคนะคะเช้านี้ก็มาสวัสดีทักทายกันก่อนแค่นี้นะเดี๋ยวจะนำวิดีโอมาให้เพื่อนๆชมอีกนะคะเพื่อนๆ
Thank you for watching นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe and กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ